ครับ ก็สวัสดีทักทายบรรดา KFC นะครับวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่าง นะครับ ก็วันนี้ก็เล่นซะ เมื่อยแอแล่ นะครับ เจอฝนด้วย นะครับทำรถกลางฝน นะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับผ่าน เนาะก็ ตัวเองก็ต้องบอกว่าผ่านเลยเนาะ จะไปบอกว่าไม่ผ่านได้ไง ใช่ไหมครับ ก็ รถรุ่นนี้ก็ เนาะผมก็อธิบายไม่ถูกเนาะเดี๋ยว จะพาชมรอบคัน ครับ ก็ที่มาทำนี่ด้วยปัญหายกอืดครับเนาะยกอืด นะครับ ตัวคนติดต่อผมมาทำนี่อยู่ไต้หวันครับเนาะอยู่ไต้หวัน ผมถามว่ารู้จักผมได้ไง เขาบอกว่าผมดูใน YouTube ว่างั้น ก็ติดต่อเขาคุยกันมานานเหมือนกัน เนาะเขาบอกว่าซื้อรถไว้ให้พ่อใช้ ก็ทำแล้วมันไม่จบสักที ก็เลยอยากให้ผมเนี่ยมาทำให้ นะครับ ผมก็เลย พอถึงเวลาว่างก็เลยนัดวันเวลากันครับ ก็จับ GPS มาเนาะเปรี้ย นะครับ บ้านหนองแปน เนาะบ้านหนองแปน ตำบลหนองแปน อำเภอมัญจาคีรีครับ จังหวัดขอนแก่น นะครับ ก็มาแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็สรุปแล้วครับ เนาะ ก็เนี่ยครับยกทิ้งไว้สักประมาณ ชั่วโมงแล้ว ก็ มีอาจจะมีลั่นนิดหน่อย เนาะแต่พอลั่นแล้วพอได้ที่มันก็เงียบ ก็ผมก็ถือว่าผ่าน เนาะแต่นี้ พอดีผู้เฒ่าด้วย จริงๆผมอยากให้แกยกโชว์สักหน่อยแต่ ก็มันก็ไม่สะใจไว้จูก็เอาแค่นี้เนาะก็ถ่ายดูครับไม่มีลั่นเนี่ย ก็ลองฟังดูเอาก็แล้วกันเนาะเนี่ยอย่างผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ก็ ไม่มีเสียง โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ คือก็เป็นอันว่าใช้ได้เนาะครับเดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆนะครับเนี่ยครับ น่าสงสารครับน่าสงสารเหล็กครับ เนาะอุปกรณ์ดินทรายนี่ไม่ต้องกลัวครับอะไรก็ไม่เหลือ ผมให้ยี่ห้ออะไร เนาะ อย่าให้ผมพูดเลยไอ้ที่คุยว่า ทนนั่นทนนี่ครับเจอทรายเข้าไปนี่ขัดบางเบียบ นะครับดู1,600 1,600ไม่รู้ว่ามาจากอู่ไหน เนาะอย่าไปดูเขาเลย นะครับก็ยกทิ้งไว้ครับ ฝารุ่นนี้เป็นฝารุ่น D1 ครับ D1 ถ้าจำไม่ผิดก็น่าที่เคยฟังเกจิเขาพูดไว้น่าจะเป็นรุ่น 7000เนาะเพราะว่ามันมีตัวระบบ เขาเรียกอะไรดีล่ะเนาะระบบโหลด นะครับที่มีกระเดื่องที่มี ไอตัว โยงมาเตะกับ control นะครับเนาะมันจะโยงไปอยู่ลูกโหลดนะครับมันจะอยู่กับไอเพลา ด้วยหมูครับ เนาะนั่นแหละครับผมก็ใส่ไว้เหมือนเดิมครับเนาะไม่ได้ดัดแปลงอะไรของเขาแล้ว คือ อยู่อย่างไงก็ให้อยู่อย่างนั้นเพราะว่าถ้าเราไปดัดแปลงเขาเกิดปัญหาขึ้นมา เขาจะมาโทษเราได้นะครับเขาจะมาโทษคนทำ ครับรถคันนี้ก็ผ่านมา2มือแล้วเนาะแต่อันนี้เจ้าของเล่าให้ฟังเอง นะครับเล่นมาสองมือแล้วเนาะไม่จบครับอืดผมดูแล้วยกแล้วผมลองแล้วครับผมเอาเครื่องวัดแรงดุงแรงดันมาเรียบร้อย แต่ผมรู้ว่ามันเกิดจากอะไรแต่ผมไม่บอก เนาะก็เลยทำอะไรไปมั่ง นะครับเปลี่ยนวาล์ว control นะครับเปลี่ยนวาล์ว control เปลี่ยนวาล์ว control นะครับเปลี่ยน ลูกสูบเปลี่ยนลูกสูบแล้วกลึงชักล่องนะครับ เปลี่ยนลูกสูบแล้วกลึงชักล่องใส่ซีลครับเนาะใส่ซีลซื้อมาแต่บ้าน นะครับซื้อมาจาก นะครับซื้อมาแต่อำเภอตะคลี นะครับ เอาไปกลึงที่อะไรครับ หนองไผ่ครับเขามีโรงกลึงอย่างใหญ่เลยเนาะบ้านไผ่ เขามีโรงกลึงอย่างใหญ่เลยครับก็ไปซื้ออุปกรณ์นะครับเปลี่ยน control เปลี่ยนเช็ควาล์ว ก็จริงๆแล้วมันก็อุปกรณ์มาตรฐานนะครับเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาด นะครับก็ชุดซ่อมก็ใช้ชุด 5,000 ครับลูกสูบ 95 มิล นะครับลูกสูบ 95 มิล เนาะแต่เขาเปลี่ยนเป็นปั๊มขาวเปลี่ยน6ของ 6,600 แล้ว แต่นี้มันมีเรื่องแปลกอยู่อย่างนะเดี๋ยวผมจะให้ชมเนาะเดี๋ยวผมจะให้ชม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำมาตั้งแต่ที่เขาซื้อรถมาหรือมาเจอมือที่2มือที่3อะไรเงี้ยครับนะครับท่านจะเห็นไหมครับรถรุ่นนี้มันจะมีกองไฮดรอลิกอยู่ข้าง แต่สรุปแล้วครับกองนี่ใช้ไม่ได้ นะครับติดไว้หลอกๆนะครับกองที่ใช้ตัวจริงคือกรอง มันจะเป็นกรองของรุ่น 7,000 นะเนาะไอ้กองยาวๆประมาณคืบหนึ่งครับ นะครับรอยออกรอยเชื่อมไว้ นะครับผมก็ไม่ได้ไปแตะต้องอะไรก็ถือว่ามันใส่ได้แต่ผมก็แต่งเสื้อช่วยหน่อยหนึ่งครับเนาะออกยากชิบหายกว่าจะเอาออกได้เนาะพอดีผมมีบอสมาก็แล้วปั่น นะครับ ปั่นเข้าไป เนาะก็สรุปแล้วก็สรุปแล้วที่ติดเนี่ยใช้ไม่ได้ครับกองเนี่ย กองนี้ใช้ไม่ได้นะครับติดไว้หลอกๆเฉยๆตัวที่ใช้ได้จริงๆคือกองในครับคือเวลาจะถอดอะไรก็ ต้องถอดปั๊มขาวออกมาเนาะถ้าคนเคยนั่นจะเข้าใจครับ นะครับ ผมต้องบอกว่าเอ๊ะใครมันเป็นคนตามถามเจ้าของเจ้าของเขาก็ไม่รู้เรื่องเนาะเพราะคนที่ซื้อจริงๆคือลูกชายครับอยู่ไต้หวัน ไปทำงานอยู่ไต้หวัน เนาะผมก็มาแก้ไขให้ก็สรุปแล้วก็ผ่านครับเนาะยกไม่มีเสียงลั่น นะครับถ้าใครดูอยู่ก็จะรู้เนาะแต่มันลั่นเนี่ยมันจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะลงไปเนาะหรือนานๆเป๊ะทีนึงอย่างเงี้ย นะครับในระบบพวกนี้ครับเพี้ยนหมดเลยเนี่ยผมก็ต้องล็อกไว้เนี่ยก็แก้ไขเอาที่ ทำได้ครับเนี่ยจริงๆมันจะมีเป็นขยักขยักอยู่เนี่ย ไม่รู้เขาทำกันยังไง เนาะไอ้ผมมันแล้วมานี่เขาคือบ้านเขาไม่ใช่บ้านช่างด้วยเนาะ อุปกรณ์อะไรไม่มีดีนะครับผมพกสว่านมาด้วย เนาะพกสว่านพกดอกสว่านมาด้วย แต่สรุปแล้วครับไม่มีตู้เชื่อม สงสัยจะต้องถอยตู้เชื่อมไว้ติดรถ สักตู้แล้วถ้าดูแล้วนะครับเนี่ยเพื่อการแก้ไข เนาะสรุปแล้วก็ใช้ได้ครับ เนาะเรียบร้อยยกแล้วผ่าน ครับวันนี้ก็ สบายใจเนาะทำแล้วประสบความสำเร็จก็ถือว่าสบายใจครับแต่แก้ไขของเขาไม่ได้เนาะมัน ก็ไม่รู้จะรับตังค์เขาไงเนาะ มาแล้วทำของเขาใช้ไม่ได้เดี๋ยวจะไปคิดเงินเจ้าของรถนี่ เนาะคนอื่นไงไม่รู้แต่ตัวผมเองเนี่ย เนาะวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างนี่รับไม่ได้ เนาะก็ถึงบอกว่าครับก็ถ่ายให้ดูครับตัวนี้เป็นรถ D1 ครับ D1 เนาะฝา D1 ครับเนี่ยมีครับต่อเจ้าของเขาจะให้เจาะแต่จะให้เจาะ control ตอนนี้ดูแล้วมันมีตัวต่อครับเนี่ย มีตัวต่อแล้วต่อได้เลยใช้ได้เลยบอกว่าเนี่ยก็บอกพ่อเขาไว้แล้วว่าถ้าจะทำครับก็ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ ต่อสายใส่กระบอกช่วยยกได้เลยไม่ต้องยุ่งยากอะไร นะครับก็ เนาะก็มาทำก็ถือว่า ผ่านนะเนาะคนอื่นจะคิดยังไงไม่รู้แต่ตัวผมเองผมถือว่าเนี่ยนะครับฟังดูก็แล้วกันเนาะผมถ่ายเนี่ย ประมาณ8 นาทีแล้วไม่มีเสียงลั่น ผมก็ว่ามันก็ผ่านแหละ นะครับผมก็ว่ามันก็ผ่านแล้ว เนาะคลิปนี้ก็ นะครับเขาก็อุตส่าห์เชื่อใจเนาะอยู่ถึงไต้หวันครับอยู่ถึงไต้หวัน แต่ดูคลิปผมใน YouTube นะครับ ก็บอกว่าอยากให้ซื้อรถมาไว้ให้พ่อใช้นะครับเขาก็ทำไร่อ้อยทำนา ก็อยากให้พ่อใช้แบบสบายๆใจหน่อย แต่ทำแล้วมันไม่จบสักทีว่างั้น ผมก็บอกราคาบอกอะไรเขาไปเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็โอเคว่างั้นถ้าสู้ราคาผมสู้ค่าน้ำมันผมได้ผมก็มาทำให้เขาก็ตกลงเนาะเขาก็พูดไม่ยากครับคนเรา บอก ก็ฝากด้วยนะครับเนาะรถใครมีปัญหาครับ ถ้าทำแล้วไม่จบครับวีระรับจบ ถ้าไม่จบ ไม่คิดเงินสักบาทครับค่าน้ำมันผมก็ไม่ขอ นะครับ เนาะ แต่ถ้าฟังค่าแรงผมแล้วค่าแรงค่าน้ำมันผมแล้ว อาจจะคนหัวลุกหน่อยเนาะแต่ก็นี่นะครับบางครั้งเนี่ย ก็ต้อง มันวัดใจกันนะเนาะ ก็ผมบอกว่าเนี่ยกลับไปเนี่ยก็มีงานแก้นะครับ ไม่ใช่ไม่มี เนาะที่เคยทำไว้ให้เขาเนี่ยเขาโทรมาเนี่ยครับว่าหางมันเด้งมันก็เด้งดึงดึงมันกระตุกเนี่ย ก็ จะต้องแวะไปดูให้เขา เนาะคนเราครับ ถ้าเป็นคนดีต้องชอบแก้ไขเนาะอย่าไปแก้ตัว ครับไปดูให้มันหายสงสัยไปแก้เลย เนาะมันจะเป็นยังไงก็ว่ากันไป นะครับก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้เลยนะครับใครมีปัญหาครับเนี่ยตอนนี้กำลังอยู่เขตภาคอีสานครับขอนแก่น เนาะบริเวณ ตรงไหนก็ได้ของประเทศไทยอะ เนาะถ้าสู้คารามันผมไปหมด ถ้าแก้ไม่จบครับผมรับจบ เนาะไม่จบไม่คิดตังค์ครับ นะครับถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เนาะ ฝากไว้ด้วยครับวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่าง 0907472052 นะครับ ก็โชคดีมีชัยทุกท่านครับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะเล่นสัก10 นาทีเลย สวัสดีครับ